พี่สไลด์มาเลยนะคะ การอ่านสารคดีนะคะวันนี้นั่งฟังอย่างเดียวนะคะ สารคดีหมายถึงงานเขียนร้อยแก้วประเภทหนึ่ง จดความหมายดีไหม อ่ะดีจดนิดหนึ่งอ่ะ จดตรงความหมายอย่างเดียว สารคดีหมายถึงงานเขียนร้อยแก้วประเภทหนึ่ง นิดเดียวนิดเดียวแล้วไม่ต้องจดอีก อีกสไลด์หนึ่งนะ เสร็จยังคะ ไปนะ มีใครไม่เสร็จไหม ไม่มีนะ อ่ะเป็นงานเขียนที่มุ่งให้ความรู้ ให้สาระแล้วก็ข้อคิดเห็นมากกว่าให้ความบันเทิง หรือว่าความสนุกสนาน จดค่ะ แล้วพอ นี่ก็จะให้นั่งฟังอย่างเดียวนะคะ เป็นงานเขียนที่มุ่งให้ความรู้ ให้สาระหรือข้อคิดเห็นมากกว่าให้ความบันเทิง หรือว่าความสนุกสนาน เสร็จแล้วนั่งตัวตรง เสร็จสไลด์นี้แล้วไม่ต้องบันทึกแล้วให้ฟัง เรานั่งตัวตรง นักเรียนชอบอ่านไหมคะ ชอบอ่านสารคดีไหม ชอบดูไหม เออชอบดูคุณครูหนึ่งคนที่ชอบดูมากถ้าในโทรทัศน์เนี่ยใช่ไหมคะลูกมีเออสารคดีเนี่ยบางทีก็เกี่ยวกับต่างชาติซึ่งเราไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปมันแพงเนาะใช่ไหมลูกโอ้สตังค์ก็ไม่มีเนาะค่าเครื่องบินนี่ก็แพงสุดยอดแต่เราสามารถไปโดยไม่ต้อง เสียสตังค์นะใช่ไหมเออดูสิคะลูกสารคดีน่ารู้เป็นความรู้ทำไมคะประดับตัวเรานะนอกจากในหนังสือเรียนแล้วนะคะและนอกนั้นเรายังไปหาอ่านได้ที่ไหนลูก ในห้องสมุดในห้องสมุดนะวันนี้ก็นำมา สารคดีเกี่ยวกับภูกระดึง ใครเคยไปบ้าง เคยแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวให้เล่านิดหนึ่งนะ ได้ไหมคะ อ่าคุณครูไม่เคยไปหรอกแต่ลูกชายไปก็บอกโอ้โหสวยมากเลยนะแต่ว่า แต่ว่าลำบากใช่ไหมลำบากมาอ่ะเดี๋ยวให้เล่านิดหนึ่งนะอ่ะเอามาฟังก่อนเสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ อ่า ฟังต่อเอานั่งตัวตรงเสร็จหรือยังคะลูก ไม่ต้องจดแล้วนะคะให้นั่งตัวตรงค่ะ พร้อมจะฟังครูหรือยังคะ ตรงนี้ หันหน้ามา หันหน้ามาค่ะกิดหันหน้ามา ถ้าหนูยังหันไปหาเพื่อนหนูก็คุยกันอยู่นั่นแหละหันหน้ามาตั้งใจฟัง นะคะ สารคดีนี้เป็นงานเขียนในรูปแบบของการเล่าเรื่องที่ให้ความรู้นะคะแล้วก็ความเพลิดเพลินความคิดเห็นด้วยนะคะจุดมุ่งหมายของการเขียนสารคดีเนี่ยเขาจะมุ่งไปที่เนื้อหาสาระ นะคะเพื่อให้ความรู้กับเราเนี่ยนะคะ แก่ผู้อ่านเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ผู้อ่านนะคะแล้วก็ มุ่งชักนำความคิดของเราเนี่ย นะคะ ชักจูงใจนะที่ผู้ผู้เขียนเขาต้องการว่าเราจะจูงให้เราไปคิดตามเขาที่เขาเขียนนะคะมุ่งให้สาระความบันเทิงแก่ผู้อ่านนะคะมาดูประเภทของสารคดี อ่า นะสารคดีนี้ก็มีหลายประเภทถูกไหม เห็นไหมคะลูก